อ่ะปิดจ็อบกันเพลงสุดท้าย MC แรงเยอะมาก ไม่ทราบว่าทานอะไรมาก่อนขึ้นนะ
หนาวเริ่มมาเยือนเตือนในใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบม.ปลายคิดถึงมาดูรูปถ่ายสมัยข่าวสั้นขอสองเคยเรียนด้วยกันเพื่อนในฉันก็ชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแถวอยู่ข้างกันเมื่อตอนม.สองอยากชวนหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะอกลัดน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ รอ รอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเดทไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแค่อย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจไม่รู้เธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่งโลเคชั่นมาให้กันสักหน่อยกันดา เธอยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอเข้ากันดีดี รอ รอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอ แต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแค่อย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่งโลเคชั่นมาให้กันสักหน่อยกันนะ ที่ยัง ไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ โลเคชั่นมาให้กัน หน่วยการดายังรอเธออยู่รอนะ ฉันอยากบอกว่า ฉันชอบ เธอ ขอบคุณครับ เสร็จสิ้นกระบวนการถ่ายรูปสักนิดหนึ่งอีกสักทีหนึ่ง นะ ซ้ายขวาอย่ามาเบียดกันหน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวไปใส่ในรถเลย
วันนี้เวทีกว้างมากเสียดายใส่ชุดขาวถ้าใส่สีเข้มจะกลิ้งโชว์ให้ดู ใส่ชุดขาวไงเลยไม่ทำ พร้อม1 2 3 1 2 3 1 2 3
ขนาดเลยถ้าไปตีก่อนนี่
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับมาร่วมงานกันในวันนี้ทานเล่นกับแม่ นะฮะขอบคุณทุกคนครับร่วมงานในวันนี้นะฮะเดี๋ยวมีโอกาสไว้ได้พบเจอกันอีกแน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาของไรอัลแล้วนะครับยังไงก็ฝากซาบีน่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยในวันนี้ <laughs> นะฮะยังไงพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
เย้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 ใครอยากจับมือน้อง ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับไรอัลหน่อยเร็ว ขอบคุณนะคะ แม่แม่ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับไรอัลหน่อยเร็ว ใครรักไรอัลขอเสียงหน่อยเร็ว ฝาก support น้องฝากติดตามน้องด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะแม่แม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณค่ะเอาโบกมือ bye bye น้องหน่อยเร็วจ้า bye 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 จ้า